หลายหน่วยงานตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือที่เคยเกิดน้ำท่วมแรกๆใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านเรานะคะก็เตรียมพร้อมรับมือกันอยู่และเดี๋ยวตอนนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะเราไปพูดคุยกับท่านค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อ2สัปดาห์3สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิรพรกับคุณนฤนาถครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะตอนนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตที่จะทำความเข้าใจนะครับจังหวัดอุบลราชธานีของเราเป็นปลายน้ำแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำโขงจะมาบรรจบที่จังหวัดอุบลแต่อยู่คนละพื้นที่นะครับในส่วนของแม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีนี่จะมาบรรจบกันที่เขตอำเภอเมืองอุบลราชธานีและไหลผ่านตัวเมืองอุบลและก็วารินชำราบนะครับสถานการณ์วันนี้
ค่ะ
นะครับน้ำที่ M7 อำเภอเมืองอุบลราชธานีของเรานะครับระดับตลิ่งอยู่ที่8เมตรระดับน้ำวันนี้อยู่ที่4เมตร95เซนติเมตรเพิ่มจากเมื่อวาน15เซนติเมตรครับแต่ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่3เมตร5เซนติเมตรครับ
ค่ะ
ส่วนแม่น้ำโขงนะครับสถานีวัดของเรา KHO จะอยู่ที่อำเภอโขงเจียม ระดับตลิ่งของเราอยู่ที่14เมตร50เซนติเมตรระดับน้ำวันนี้อยู่ที่12เมตร71เซนติเมตรลดลงจากเมื่อวาน7เซนติเมตร2วันที่ผ่านมานี่แม่น้ำโขงเราที่มวลน้ำที่มาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราขึ้นถึงเกือบ
ค่ะ
เราขึ้น90เซนติเมตรน่าตกใจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตามกว่าตลิ่งอยู่ตอนนี้แม่น้ำโขงอยู่ที่1เมตร79เซนติเมตรครับ
ก็ถือว่ายังต่ำกว่าตลิ่งอยู่เป็นเมตรใช่ไหมคะแล้วคราวนี้เรื่องของการรับมือหากมามีอิทธิพลทำให้มีฝนตกในพื้นที่มากขึ้นกว่านี้อีกอะค่ะ
ใช่ ในส่วนนี้นะครับจังหวัดอุบลราชธานีของเราได้มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับเรามีการแจ้งเตือนเผชิญเหตุ
ค่ะ
มาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เราได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านเครื่องจักรกลเครื่องมือต่างๆเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนตลอดเฝ้าระวังใน 24 ชั่วโมงโดยเรานะครับโดยเราได้มีการมอบหมายภารกิจและก็ความร่วมมือกับมทบ22ร6นปค56กองบิน21ตชด22ตำรวจภูธรจังหวัดและนรข.พร้อมกับกำลังพลฝ่ายพลเรือนนะครับที่เรามีการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
24 ชั่วโมงหากได้มีการร้องขอหรือเกิดว่าฝนตกในพื้นที่ก็ดีหรือน้ำเหนือไหลมานะครับไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำชีน้ำมูลหรือลุ่มน้ำโขงไหลมาเราพร้อมที่ปฏิบัติการได้ทันทีและอีกอย่างเราได้มีการแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ผมพูดสักครู่นะครับว่าน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
สูงขึ้นถึง90เซนติเมตรเราก็ได้เตรียมความพร้อมก็ถือว่าเรามีอำเภอที่ติดกับแม่น้ำโขงอยู่5อำเภอ ก็คืออำเภอเขมราฐอำเภอนาตาลอำเภอโพไซ
ค่ะ
อำเภอศรีเมืองใหม่และอำเภอโขงเจียม
ค่ะ
มี10ตำบลที่จะต้องได้รับผลกระทบและมีพี่น้องประชาชน40หมู่บ้านนะครับเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมจัดตั้งศูนย์อพยพ ไว้ที่32จุดนะครับอันนี้เราเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ
ค่ะ
แต่ในระยะที่ผ่านมาก็ยังไม่ถึงเหตุอันตรายที่จะต้องอพยพพี่น้องประชาชนและมีผลกระทบต่อบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะเรื่องของการแจ้งเตือนการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบรับรู้เนี่ยหลายคนก็กังวลท่านมีแผนเรื่องของการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนยังไงบ้างคะ
ผมมีรายการนะครับเบิ่งแยงเป็นเมืองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดจัดทุกวันพุธอยู่แล้วทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของเรานะครับ
ค่ะ
สปสของเราแล้วก็จะมีหอกระจายข่าวมีทางไลน์ทางเฟซบุ๊กทางวิทยุทางโทรทัศน์ในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือท่านอปทเรามีกลุ่มไลน์ต่างๆกัน และที่สำคัญนะครับทั้ง 25 อำเภอในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนนี่
ค่ะ
ผมห้ามไม่ให้ท่านในอำเภอออกนอกเขตพื้นที่เว้นแต่ว่ามีราชการต้องขออนุญาตกับผมโดยตรงกับผมเท่านั้นนะครับถึงจะออกนอกพื้นที่ได้แม้แต่ตัวผู้ว่าเองก็เหมือนกันครับก็ต้องอยู่ในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมงเราพร้อมที่จะคือเกิดเหตุปั๊บเราสามารถที่จะลงพื้นที่ได้ทันทีเรามีส่วนล่วงหน้าก็คือมีอำเภอมีอบทในพื้นที่ครับและมีการวางแผนและก็เตรียมความพร้อมไว้อย่างดีให้พี่น้องประชาชนสบายใจเลยครับ
อืม
และปีนี้อุบลราชธานีของเราเราประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วม ผมเคยดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการจังหวัดมาก่อนตั้งแต่ปี 61 นะครับก็รู้ปัญหาว่าน้ำท่วมอุบลของเรานี่ถ้าน้ำเหนือมามากน้ำจะมาหาเราแทบทุกเม็ดนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ได้มีการประชุมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ต้องขอขอบคุณทางสตนช.กรมชลประทานนะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งแต่เขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนลำปาวยาวลงมานะครับเราได้มีการพร่องน้ำมูลตั้งแต่เดือนมิถุนา
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยมีการเปิดประตูเขื่อนปากมูลทั้ง8บานแบบแขวนบานขึ้นนะครับทำให้แม่น้ำมูลไหลลงแม่น้ำโขงได้คล่องขึ้นและไม่มีน้ำตกค้างนะครับก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
มีทำให้เมื่อน้ำโขงที่ผ่านมาน้ำโขงสูงขึ้นก็ทำให้การระบายของแม่น้ำมูลลงสู่น้ำโขงไม่เกิดปัญหาการจราจรทางน้ำครับก็เลยไม่เป็นปัญหากับพี่น้องปีนี้ยังไม่เกิดปัญหากับพี่น้องครับ
อืม ค่ะค่ะท่านผู้ว่าคะ
ค่ะ
น้ำท่วมอุบลราชธานีปี2ปีที่แล้วท่านผู้ว่าก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่เราได้ถอดบทเรียนอะไรจากปี65มาบ้างไหมคะ
เราได้ถอดบทเรียนตั้งแต่ปี 62 มา
ค่ะ
ค่ะ
ปี 62 นี่ก็ถือว่าท่วมหนักรองจากปี 65 แต่ปี 65 ถือว่าเต็มที่นะครับปี 65 ผมไม่ได้อยู่แต่ว่าผมเป็นผู้ว่าอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์แต่ผมมาปี 66ครับปี
ค่ะ
6 เรามีการถอดบทเรียนว่าเราเจอน้ำท่วมใหญ่และอะไรคือปัญหาก็คือเรื่องการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนบางท่านก็ยังคิดว่าอย่างเราบอกว่าน้ำอีก5วันจะมาเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรานะครับส่วนมากจะมาก่อนด้วยซ้ำไป
ค่ะ
อืม
ครับแต่ตอนนี้พี่น้องอุบลราชธานีก็เข้าใจแล้วครับตอนนี้เราได้มีการเตรียมความพร้อมกัน อย่างเต็มที่แล้วก็พี่น้องก็มีประสบการณ์แล้วว่าถ้าหากมีการอย่างเตรียมอย่างผมบอกผมให้สัมภาษณ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าน้ำโขงจะมาอีก4 วันปรากฏว่า3 วันก็มาถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่เร็วกว่ากำหนดด้วยซ้ำไปครับเวลาน้ำมาครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ท่านเตรียมในพื้นที่ไหนของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพิเศษไหมคะที่จะต้องเฝ้าระวังหมายถึงว่าอาจจะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจหรือว่าพื้นที่ลุ่มต่ำที่เคยท่วมซ้ำซากมีการเตรียมพื้นที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
การเตรียมการพิเศษก็คือเขต เศรษฐกิจก็คือเมืองวารินกับเมืองอุบลราชธานีถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณทาง ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเจตาท่านได้เดินทางลงไปที่อุบลราชธานีเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับท่านก็ได้งบกลางมาให้เราได้มีการ ซ่อมตรงบริเวณ เขื่อนนะครับเขื่อนฝั่งวารินคือเขื่อน ชุมชนท่ากอไผ่นะครับเราก็สามารถซ่อมตรงนี้มันจะเป็นรอยโหว่นะครับทุกปีน้ำจะเข้าท่วมวารินก็จะเข้าตรงบริเวณนี้ปีนี้เราก็ได้มีการปิดเป็นที่เรียบร้อยดำเนินการโดยโครงการชลประทานจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ฝั่งชุมชนวังแดงเขตเทศบาลนครอุบลก็เช่นกันนะครับเราก็ได้ปิดช่องโหว่ตัวนี้ก็ได้มีการเตรียมการไว้รองรับน้ำเราสามารถที่จะรับน้ำได้สูงถึง8
ค่ะ
เมตรตอนนี้น้ำก็ยังต่ำตลิ่งอยู่ที่3 เมตร 5 เซนติเมตรครับ
อืม
ค่ะค่ะ
ก็คิดว่าเราเตรียมความพร้อมปีนี้นะครับในทุกส่วนเราถือว่าเราเตรียมความพร้อมไว้เนื่องจากว่าเราคิด เราติดตามกรมอุตุที่บอกว่ามีพายุอีกหลายลูกอย่างเงี้ยอย่างวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานก็มีพายุ ซูริกใช่ไหมครับซูริก
ใช่ค่ะซู
ใช่ค่ะซูริก
เข้ามา
ริกค่ะ
ค่ะ
อย่างเมื่อเช้านี้ก็ที่อุบลก็ตกไม่ถือว่ามากนะครับก็ตกฝนตกลินๆอยู่แต่เราก็ไม่ประมาทนะครับโดยเฉพาะเขตชุมชนเมืองที่วารินก็ดีที่นครเทศบาลนครอุบลเนี่ยเราได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ นะครับจากชลประทานอบจ.นะครับทางเทศบาลนครเองเทศบาลวารินเราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับเราติดตั้งไว้นะครับเพื่อถ้าหากว่าน้ำฝนตกในตัวเมืองมาก็น้ำก็จะรอการระบายไม่นานนักครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงน้ำก็จะลงสามารถลงสู่น้ำหมดได้ทันทีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงประชาชนโดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีไหมคะ
มีครับผมต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับ
เชิญค่ะ
พี่น้องประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับปีนี้นะครับสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมเพราะเราถือว่าเราได้มีการเตรียมความพร้อมกับทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีแต่สุดท้ายอยากให้พี่น้องติดตามข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะนะครับหอใจกับข่าวที่เรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านเปิดแทบทุกหมู่บ้านนะครับแล้วก็ทางไลน์ทาง Facebook ทางสถานีวิทยุทางกลุ่มต่างๆนะครับเราสามารถที่จะส่งให้ไลน์กลุ่มนี้ปั๊บอย่างของผมก็มีกลุ่มหลายๆกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอุบลวันนี้นะครับกลุ่มอุบลมองต่างมุมนะครับกลุ่มสื่อมวลชนกลุ่มต่างๆเวลาเราก็จะส่งข่าวโดยเรามีท่าน ประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็มีสำนักประชาสัมพันธ์เขตด้วยโดยเฉพาะมีทางสวทของเราเนี่ยฮะเป็นกระบอกเสียงจริงๆเลยนะครับที่
ค่ะ
ค่ะ
จะให้พี่น้องติดตามช่วงนี้ก็อยากให้พี่น้องติดตามข่าวสารไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับ น้ำมาที่ไหนผู้ว่าราชการอุบลกับทีมงานไปหาท่านทันทีครับไม่ต้องห่วงไม่ปล่อยให้ท่านต้อง รับภาระคนเดียวครับ
ค่ะ
ค่ะ